ก่อนเราจะกลับมาให้ต้องเสร็จ
มียึดแง้หนึ่งได้ยินไหม ฮัลโหลได้ยินไหม ไวๆพี่สู้ตาย
ได้ไหม
โตโน่เป็นมากี่วันแล้วคะอาการเป็นยังไงบ้างก่อนเป็น
ครับ ครับ เออ เป็นวันแรกเนี่ยคือ วันศุกร์ครับ
อาการยังไงบ้างคะ
ครับคือว่าวัน เราโหมงานหนักติดกันมาหลายวันครับแล้วก็ วันพฤหัสเนี่ยไปถ่ายซิทคอมตั้งแต่เช้าแล้วมันก็เลิกดึก นะครับแล้วก็ต้องตื่นเช้าวันศุกร์เนี่ยก็ต้องตื่นเช้าเพื่อมาถ่ายซิทคอมอีก แล้วตอนเย็นเนี่ย ก็ต้องไปเดินแบบ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับใช่เมนเฮลแล้วก็ พอเดินแบบเสร็จเราต้องกลับมาถ่ายซิทคอมต่อ ก็เสร็จตีสองตอนนั้นเนี่ยคืนนั้นเนี่ยมันเริ่มขึ้นผมก็
โน่มองตรง
มันก็เริ่มเกาอะครับมันเป็นอะไรคันๆแดงๆที่คอก็นึกว่าไม่เป็นอะไรมาก
ค่ะ
แต่ว่าพอถ่ายเสร็จเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันขึ้นเยอะ
เป็นผื่น
ใช่ครับเป็นผื่นเป็นลมพิษแต่ว่าผมเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ เป็นประจำตระกูลผม
อ๋อ
คือว่าคุณพ่อผมก็เป็นแต่ว่าไม่เป็นหนักปกติผมจะเป็นทุกปี
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าเป็นแล้วกินยามันก็หาย
ครับ
แต่ครั้งนี้มันอาจจะบวกกับเราทำงานหนักมาด้วยหลายๆวันแล้วก็ พอเรานอนคืนวันศุกร์เนี่ยตื่นเช้ามามันก็ขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมครับแต่ว่า ตอนเช้าเนี่ย เราต้องไปถ่ายรายการต่อแล้ว ผมก็ไม่อยากหยุด เพราะว่าถ้าหยุดแล้ว ทีมงานเขาก็ต้องเสียเวลา นะครับผมก็เลยอยากถ่ายรายการให้เสร็จก่อนแต่ว่าในใจตอนนั้นรู้แล้วแหละว่ามันต้องเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
ครับ
อาการภายในเป็นยังไงบ้างคะพี่โตโน่ปวดหัวหรืออะไรยังไง
ไม่เลยครับผมแข็งแรงดีทุกอย่างครับข้างในไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันขึ้นเยอะแล้วก็ คุณหมอเป็นห่วงว่า ถ้าเกิดว่ามันไปเกี่ยวกับข้างในเนี่ยมันจะทำให้ อันตรายเพราะว่า มันจะไปปิดหลอดลมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะนี่คือขึ้นทั้งตัวเลย
ใช่ครับคือว่าตอน มันจะเป็นยุบๆขึ้นๆนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ผมจริงๆแล้ว ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นหนัก ผมก็มาแล้ว มาฉีดยาเมื่อวานเนี่ยมาฉีดยาแล้วก็ผมขอแอดมิดโรงพยาบาลเพราะว่า เราไม่ได้พักผ่อนเลยเราโหมงานหนักมาตลอดแล้วก็คิดว่าถ้านอนโรงพยาบาล เขาเรียกว่าอะไรถ้านอนโรงพยาบาลวันเสาร์ตื่นมาวันอาทิตย์จะได้บวงสรวงหนังเรื่องรักโง่ๆเพราะว่ามันมีงานทุกวันเนี่ยครับเราก็ไม่อยากให้มัน เขาเรียกว่าไง
คืออยากให้หยุด
ไม่อยากให้เสียงาน ตัวผมอะผมไม่เป็นไรเลยคือผมสู้แต่ว่าผมเป็นห่วงพวกพี่ๆที่เขาต้องมาเสียเวลากับผม
เราเพื่อนร่วมงาน
ผมก็อยากพักแล้วก็ไปได้แต่ว่า พอพักแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ย <laughs> มันลามขึ้นมาหมดเลยทั้งหน้าเลยก็เลย ก็เลยต้องพักต่ออีกวันหนึ่งนะครับแล้วกะว่าจะสัมภาษณ์ พี่ๆนักข่าว มาก็ให้ข่าวไม่ได้เพราะว่า สภาพมันแย่ <laughs> ครับผมแล้วก็เลยวันนี้ก็เลยยังไม่กินยายังไม่ฉีดยาเพราะว่ากลัวว่าถ้ากินหรือฉีดเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวพวกพี่มาเสียเวลากัน
แล้วจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่คะ
ก็ใจก็อยากรอให้มันหายขาดนะครับเพราะว่ามัน ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราแพ้อะไร ครับเพราะว่า มันต้อง คุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึงจะรู้แน่ชัดว่าแพ้อะไรแต่ตอนนี้ที่สันนิษฐานไว้ก่อนก็คือพักผ่อนน้อยแล้วก็
ภูมิต้านทาน
อากาศเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ครับ
อย่างทุกครั้งที่
คิดว่าตอน
คุณหมอให้พัก กี่วันยังไงบ้างครับในโรงพยาบาลได้บอกเบื้องต้นหรือ
อะไรนะครับ จริงๆที่ผมคุยตอนเมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้พักอีกประมาณ3วัน
อืม
นะครับแต่ว่า ผมอยากออกแล้ว
อืม
<laughs> ครับผม
อาการมันหนักขั้นไหนคะที่คุณหมอบอกว่ามันมีเสี่ยงอันตรายอะไรยัง
ครับ
อันตรายยัง
ไง
คือมันขึ้นเยอะมากครับมันขึ้นเยอะกว่าปกติแต่ว่าเสี่ยงเนี่ยมันไม่เสี่ยงอะไรครับคือว่า
อ่า แล้วมันเสี่ยงอะไรไหมคะ
เขากลัวแค่ว่ามันจะไปถึงข้างในถ้าไปถึงข้างในเนี่ยมัน อันตรายมากครับแต่ว่าอันเนี้ยมันข้างนอกแล้วเขาเช็คดูผมก็ไม่ได้ป่วยเป็นไข้แล้วก็ แข็งแรงดีทุกอย่างครับแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ผม รู้สึกเป็นห่วงงานผมแล้วผมก็ อยากออกกำลังกายผม อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กลัวคนอื่นเป็นห่วงผมขอบคุณทุกๆคนมากนะครับผมอ่านทาง Twitter นะครับมี แล้วก็พี่ๆนักข่าวนะครับ ที่มาวันนี้นะครับ
ค่ะฝากบอกอะไรถึงแฟนคลับที่เป็นห่วง
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่เป็นห่วงผมแล้วก็ ผมรู้สึก มีความสุขนะครับ <laughs> มีความสุขหมายความว่า ผมเชื่อว่ากายนี้หรือว่า มันก็ไม่ใช่ของเราครับครับเราพยายามตั้งใจทำงานทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็ ผมมีกำลังใจที่ดีมากๆนะครับจากทุกๆคน ขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงครับจะรีบหายเร็วๆแล้วก็ไปทำงานที่ <laughs> ผมรักแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขต่อครับ
เห็นบอกว่า
แล้วจากที่โน่เคยเป็นมาอันนี้คือเป็นทุกปีอยู่แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ร้ายแรงที่สุดหรือเปล่า
เป็นบ่อยอะไรแค่ไหน
อืม
เปล่าครับเป็นก็อาจจะเป็นปีละครั้งสองครั้งแต่ว่ามันเป็นแล้วมันหายเองครับแต่ว่าเพียงแค่ครั้งนี้มัน
คือเป็นโรคประจำตัวเราอยู่แล้ว
เออเรื่อง
หรือยังไง
ไม่ใช่ครับไม่
อื
คือผมคิดว่ามันเป็น
มันสืบเนื่องจากกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเนี่ยนึกว่ามันเป็นเรื่องปกติครับนึกว่าก็คนอื่นก็เป็นกัน
อืม
ก็โอ้ยวันนี้คันพอเกาๆมันก็
ครั้งนี้เป็นเยอะที่สุดใช่ไหมครับที่
เนี่ยมันก็เริ่มแดง ใช่ใช่ครับไม่เคยขึ้นคอขึ้นหน้าอย่างนี้เลย
อืม
แล้วได้ถามคุณหมอไหมคะว่า เป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยสาเหตุที่แท้จริง
เหมือนเราแพ้อะไรมาก่อนหรือเปล่าเวลาเรากินไปอย่างเงี้ย
หรือเป็นภูมิต้านทานของเรา
ไม่ไม่ครับไม่ครับก็คือตรวจดูเนี่ยแข็งแรงทุกอย่างแต่ว่าคุณหมอเขาเลยต้องหาครับเพราะว่าพอเราฉีดยาหรือกินยาเข้าไปมันดันเพิ่มขึ้น
หรือจะลดลง
ครับแล้ว มันก็มีบางช่วงเวลาที่มันลดลง ใช่เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งเพื่อรอผลที่แน่ชัดนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์พวกพี่เสร็จผมค่อยฉีดยาว่าจะฉีดปุ๊บเผื่อมันขึ้น ครับ
แสดงเขาตรวจเลือดเอาเลือดไปตรวจด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเอาเลือดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรวจอาการไข้ตรวจภูมิต้านทานอะไรทุกอย่างแข็งแรงดีทุกอย่าง
แต่ตอนนี้ก็รอแค่ฟังผลจากหมอว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับว่าเราแพ้อะไรแล้วก็ลุ้นว่า ให้มันหายเร็วๆกับอย่าให้มันไปเป็นข้างใน ครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาคือกินยาเฉยๆไม่เคยหาหมอเลยว่า
ครับก็ทาคาลาไมด์ครับ ที่เราเวลาเราเป็นภูมิแพ้เราก็ทาคาลาไมด์เราก็นอนตื่นเช้ามามันก็หายหรือเต็มที่ก็เป็น2
แก้คัน
วันมันไม่เคยขึ้น
ขนาดนี้ใช่ไหม
เป็นตั้งแต่เด็กเลยเปล่าคะหรือว่าเพิ่งมาเป็นตอนโตหรือยังไง
อะไรนะครับ ก็ เป็นตั้งแต่เด็กครับแต่เป็นมันก็
เป็นกรรมพันธุ์อะไร
เป็นก็เหมือนไม่เป็นนะครับคือ
นิดๆหน่อย
เหมือนว่าเป็นภูมิแพ้
ใช่ใช่ครับแบบโอ้วันนี้แดงเกาๆอยู่ดีเอ้ยมันขึ้นแดงขึ้นมาก็ทาคาลาไมด์มันก็หาย
คือปกติจะเป็นน้อย
ใช่ครับครับ
หมอเขาได้ว่าไงไหมคะกับส่วนนี้ที่พี่โน่เป็นอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรน่ากังวลไหมคะ
ไม่มีครับ ที่ถามหมอดูคุณหมอก็บอกว่าที่เช็คดูนะครับก็เป็นแข็งแรงมาก
อืม
ร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยตอนนี้ผมออกไปเตะบอลได้เลยครับ ครับจริงๆผมไม่มีปัญหาที่จะผมไม่ได้กลัวเลยนะครับแต่ว่าสงสารแฟนๆกลัวแฟนๆเป็นห่วงจะบอกว่าแข็งแรงมากครับต่อยมวยก็ยังได้ตอนนี้
ๆรอแค่
ครับแต่ว่า มันไม่หล่อ <laughs> ครับแล้วก็ที่ไปบวงสรวงหนังไม่ได้กับไปถ่ายละครไม่ได้ มันขึ้นหน้าผม ตอนแรกเนี่ยที่จะไปคือมันขึ้นเต็มตัวแหละแต่ว่าหน้าไม่เป็นไรเราก็ไม่มีปัญหาถ้าไม่ขึ้นหน้า แต่เมื่อวานนะมันขึ้นมาเป็นปื้นเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้
ไม่ได้
เราไปเล่นเป็นพระเอกให้เขาเดี๋ยวมันจะกลายเป็น <laughs> เรื่องอื่นไป
เรื่องงานมีผลกระทบอะไรที่ยังทำอยู่ตอนนี้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
แต่เออ
ก็เมื่อวานเนี่ยไปบวงสรวง รักโง่ๆไม่ได้นะครับ
อืม
หนังเรื่องที่2ผมแล้วก็
แล้ววันสองวันนี้อะคะ
ละคร
แล้ววันนี้ก็ต้องยกกองบวงวันวาน
อ๋อ
<laughs> ครับก็ขอโทษทุกๆคนมากๆครับไม่อยากเป็นเลยครับ
อย่างนี้ต่อไปต้องเหมือนแบบดูแลตัวเองมากขึ้นไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพักผ่อนน้อยเดี๋ยวจะเป็นอีก
ดูแลตัวเองมากขึ้น
ผมเนี่ยอยากดูแลตัวเองนะครับ
อืม
แต่ว่างานมันสำคัญครับ แล้ว <laughs> แล้ว เราก็พูดอยู่เสมอครับว่า ลุยไปเถอะพี่ครับสู้มันไปถ้าเกิดว่ามันเป็น ผมไม่รู้ว่ามันไม่ไหวอยู่ที่ตรงไหน ครับแล้วที่สำคัญเรารู้ว่าโอกาสของงานเนี่ย มันสำคัญแค่ไหนผมไม่ได้ทำแบบสุกเอาเผากินนะครับแต่ผมรู้ว่าชีวิตเมื่อก่อนมันลำบากยังไง แล้วเรารู้ว่าโอกาสแต่ละครั้งกว่าเราจะได้มาเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆโดยเฉพาะงานที่มันทำให้คนมีความสุข แล้วพอในตอนที่เรายังมีแรงอยู่อ่ะ มันก็ทำไปเถอะครับถ้ามันหนักจริงๆมันก็นอนโรงพยาบาลเอง ครับดังนั้นก็ เหมือนเดิมครับทำดูแลร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอแต่ถ้าผื่นมันขึ้นมันก็ไม่น่าออกกล้อง
แล้วอย่างนี้คุณแม่ว่าไงบ้างคะคุณโน่
คุณแม่ก็โทรมาครับคุณแม่ตกใจเพราะว่าเห็นข่าวเขียนว่าหามผม เข้าโรงพยาบาล ผมหามเพื่อนมามากกว่า <laughs> ครับก็คือไม่ได้ขนาดนั้นครับก็คือพอ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเป็นหนัก มาที่โรงพยาบาลนี่กะมาให้ฉีดยาแล้วนอนสักคืนหนึ่งเพราะเรารู้ว่าเราอัดงานหนักมานานมาก แล้วก็ไม่ได้เช็คร่างกายอะไร เลยก็เลยขอคุณหมอว่าเนี่ยจริงๆไม่ต้องเจาะน้ำเกลือก็ได้ในตอนนั้นนะครับ แต่พอ อยู่ดีมันขึ้นมาก็เลยจำเป็นต้องทำครับแล้วก็ เพิ่งรู้ว่าอาการมันแรง
แต่อย่างนี้คุณแม่บอกให้พักบ้างไหมขอร้องให้พักบ้างหรือเปล่า
คุณแม่นะครับ คุณแม่จะเข้าใจครับจริงๆแล้วเนี่ย มันพักไม่ได้พี่ มันพักไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเราพักเนี่ย คนอื่นเขาเสียเวลาไปกับเราด้วย ครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมกังวลที่สุดนะครับผมไม่อยากให้ทีมงานต้องมาเสียเวลากับผมคนเดียวนะครับแต่ว่าผมก็เลยคิดว่า ถ้าผมไม่ไหวก็คือไม่ไหวจริงๆถ้าเป็น นั่นคือหนักจริงๆครับผม
หรือว่าตอนนี้ก็คือรอว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
ครับว่าแพ้อะไรไม่รู้ว่าแพ้ใจไหม อะไรอย่างนี้ เราก็ต้องดูเองครับ ผมเห็นพวกพี่มาเยอะก็อยากให้ขำกัน
รู้ผลวันไหนบอกอีกทีได้ไหมคะแบบวัน
ได้เลยครับได้เลยครับแล้วผมก็หวังว่าผมอยากจะออกไปเร็วๆผมอยากไปฟิตเนสอยากไป ทำงาน
ณเวลานี้คุณหมอบอกกี่วันนะที่จะต้องอยู่โรงพยาบาล
คุณหมอขอว่าขอ 2-3 วันได้ไหมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะให้คุณหมอได้ไหมครับผม ครับเพราะว่าเราก็ โหพี่เรา เราก็อยากจะไปทำงานนะครับเราก็อยากจะไปฟิตเนสอยากจะไปทำอะไร ให้มัน อยากไปพัฒนาตัวเองอะครับผมไม่อยากนอนอยู่เฉยๆอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า มันจำเป็นต้องพักก็พักครับเพราะว่าเราก็ หนักติดกันมาเป็นนานมากแล้วครับร่างกายมันอาจจะแต่ก็บอกกับร่างกายตลอดนะครับว่าถ้าเกิดว่า หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวก็ให้บอก ให้หมายถึงว่าให้แสดงออกนะ พี่เชื่อไหมผมนั่งรถตู้จากงานเมนเฮลอ่ะนั่งรถตู้กลับมาจะมาถ่ายที่ซิทคอมต่อ ผมไม่เคยต้องพูดกับแขนขาตัวเองนะ จริงๆผมไม่เคยพูดกับแขนขาตัวเองเลยว่าเอ้ยเอาหน่อยนะสู้หน่อยช่วยหน่อยนะเพราะ มันรู้แล้วว่ามันเริ่มไม่ไหวแต่ว่าใจมันสู้อยู่มันก็ต้องทำ ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณมากครับ